สวัสดีครับมื้อนี้นะครับเนอกกะเช้าวันอาทิตย์นะครับเนอกกะนะครับพบกับนะครับตามฮอยอีสานอาหารพื้นบ้านนะครับนอกกะมื้อนี้นะครับมีเมนูมานำเสนอนะครับกะ เป็นนะครับเป็นป่นปลาครับมื้อนี้นะครับเนาะเป็นป่นปลาดุกนะครับเนาะอย่านะครับเบิ่งนะครับเนาะ ป่นปลาดุกนะครับ นี่แล้วก็ นี่นะครับผม ปลาแผ่นนะครับปลาแผ่น อันนี้ซื้อมานะครับเนาะ แต่ว่าป่นปลามื้อนี้ป่นปลาดุกเลี้ยงนะครับผักกับผักอยู่ ตามบริเวณบ้านนะครับบ่ได้มีหยังนะครับเนาะมีซื้อแต่ปลานะครับ นี่ครับแผ่นละสิบบาทนะครับอยู่ตลาดนะครับเห็นเนาะก็เลยนะครับเนาะครับมากินข้าวกันครับอาหารแต่ละมื้อก็บ่มีหยังหลายมากมายนะครับเนาะ มีคาบละอย่างสองอย่างนะครับก็รู้แล้วนะครับสำหรับผมนะครับเนาะ อันนี้นะครับ บวบลวกนะครับเนาะตัวนี้นะครับเป็นฟักเข่านะครับฟักเข่า ปลูกเองนะครับเนาะแล้วก็แตงมี เขือนะครับเนาะแล้วก็ผักอันนี้ผมจำชื่อบ่ได้เนาะจักแม่นผักอีหยังแต่ว่ากินแซ่บนะครับ กับลาบเป็ดนะครับกับป่นแซ่บบักคักเลยนะครับเนาะเสาร์วันอาทิตย์นะครับเนาะบ่ได้ไปเฮ็ดงานกะ หลังจากเฮ็ดเวียกนะได้เวลากินข้าวนะครับเนาะ เน้นผักครับ ผักอันนี้กินกับ ลาบเป็ดก็แซ่บนะแต่ว่าจำบ่ได้ว่ามัน ชื่อหยังนั่นเนาะ ดีใจนำนะครับสำหรับผู้ใดได้กินอึ่งมื้อนี้เนาะมื้อคืนฝนตกคักนะครับบ่ได้ไปไต่ตลาด <laughs> ยามมื้อคืนย้านฝนนะครับย้านฟ้า นะครับ บวบนะครับบ่ได้ไปเบิ่งนะครับเนาะเริ่มแก่แล้วนะครับเนาะ อืม คุยพริกใส่เลยนะครับเนาะ อย่า อืม ผักกับผักน้ำเพื่อนนะครับครับ อืม นะครับปน ปนปลาดุกเลี้ยงนะครับ ใกล้หมดแล้วครับ ปลากันเลย จักหน่อยเพิ่นก็มาครับลูกปลา ขนาดยังกินสองอย่างก็ยังลืมกินนะเนาะ บ่ต้องบ่จำเป็นต้องมีหลายมากมาย นะครับ กินพอได้เฮ็ดเวียก เอาครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ขอรีวิวส่ำนี้นะครับเนาะก็พ้อกันใหม่ครับกับอาหารอีสานบ้านเฮานะครับเนาะ บ่ต้องไปคาดหวังหยังหลายนะครับว่าสิมีอาหารเต็มโต๊ะนะครับเพราะว่าเป็น อาหารที่เรากินปกตินะครับเนาะบ่ได้ไป นั่นนะครับเนาะมีหยังก็กินอันนั้นนะครับอาจจะมีเมนูซ้ำๆก็บ่ว่ากันเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะสวัสดีครับ